ย้อนรอยกิเลนผยองในเวทีถ้วยรองของฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียอย่าง AFC ครับ หลังจากที่กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดได้สิทธิ์เข้าแข่งขันในรายการ ACL 2 หรือ AFC Champions League 2 นะครับ วันนี้ทาง INSIDE BALLTHAI จะมาเล่าเรื่องบอลไทย ย้อนไปในอดีตในช่วงปี 2009 ในปีนั้นกิเลนผยองสร้างประวัติศาสตร์แก่วงการฟุตบอลไทย โดยเป็นทีมแรกที่เลื่อนชั้นมาในปีแรก และสามารถคว้าแชมป์ลีกได้ทันที หลังจากที่คว้าแชมป์ลีกได้ในปี 2009 จึงทำให้กิเลนผยองการันตีได้ไปเล่นเพลย์ออฟในบอลถ้วยเอเชียอย่าง AFC Champions League ในปี 2010 มาในปี 2010 เมืองทองต้องเล่นรอบเพลย์ออฟรอบแรกเพื่อคว้าตั๋วในการเล่น AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่ม โดยรอบแรกพลพรรคกิเลนผยองต้องออกไปเยือนดานังทีมจากเวียดนาม โดยแมตช์นั้นจบลงด้วยที่กิเลนผยองประเดิมชัยชนะไปอย่างสบายด้วยสกอร์ 0-3 หลังจากนั้นต้องไปเล่นรอบเพลย์ออฟรอบที่ 2 โดยต้องไปเจอกับสิงคโปร์อาร์มฟอร์สหรือ Warrior Football Club ในปัจจุบัน โดยในแมตช์นั้นทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้ในช่วงเวลาปกติ จนต้องถึงช่วงตัดสินด้วยการดวลจุดโทษ ผลปรากฏว่าทีมจากแดนลอดช่องแม่นกว่า โดยสามารถเอาชนะกิเลนผยองไปด้วยสกอร์ 4-3 ทำให้เมืองทองยูไนเต็ดต้องยุติบทบาทกับบอลถ้วยเอเชียถ้วยใบใหญ่ไว้เพียงรอบเพลย์ออฟรอบที่ 2 เท่านั้น แต่ด้วยกฎในสมัยนั้นทำให้ทีมที่แพ้จากการเล่นรอบเพลย์ออฟสามารถเข้าไปเล่นในถ้วยใบเล็กได้อย่าง AFC ครับ และด้วยกฎดังกล่าวจึงทำให้พลพรรคกิเลนผยองได้เข้าไปเล่นในถ้วยใบเล็กอย่าง AFC ครับ ซึ่งอยู่ในกลุ่ม G ร่วมกับทีม South China จากฮ่องกง VB Sport Club จากมาลดีฟ และเปอร์ซิว่าทีมจากอินโดนีเซีย หลังจากแข่งขันครบทุกทีมผลปรากฏว่ากิเลนผยองทีมจากไทยจบอันดับที่ 2 โดยแชมป์กลุ่มตกเป็นของเซาท์ไชน่าทีมจากฮ่องกง โดยสำหรับรอบ 16 ทีมสุดท้ายจะเอาทีมแชมป์และรองแชมป์กลุ่มเข้ารอบต่อไป ซึ่งรวมถึงกิเลนผยองด้วยทำให้ในรอบ 16 ทีมพลพรรคกิเลนผยองจะต้องออกไปเจอกับอัลอารยาน SC ทีมจากกาตาร์โดยเป็นการแข่งขันแบบนัดเดียวตัดสินผล ซึ่งพลพรรคกิเลนผยองจะต้องออกไปเยือนทำให้เสียเปรียบในด้านสภาพแวดล้อมและกองเชียร์สำหรับใน 90 นาทีทั้งสองทีมยิงได้คนละ 1 ประตู โดยผู้ทำประตูจากฝั่งกิเลนผยองไม่ใช่ใครที่ไหน คนนั้นคือเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดา และทั้งคู่ต้องมาเล่นในช่วงต่อเวลาพิเศษ แต่ก็ทำอะไรกันไม่ได้ จนต้องดวลลูกโทษตัดสิน และจบเกมเป็นพลพรรคกิเลนผยองที่คมกว่า และเฉือนชนะเจ้าถิ่นไปได้ด้วยสกอร์ 2-4 ทำให้พลพรรคกิเลนผยองทะลุเข้าไปในรอบ 8 ทีมต้องไปเจอกับอัลคารามาทีมจากซีเรีย โดยนัดแรกกิเลนผยองต้องออกไปเยือน ซึ่งแมตช์แรกเป็นฝ่ายอัลคารามาที่เปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์ 1-0 โดยมาในนัดที่ 2 กิเลนผยองถ้าอยากจะเข้ารอบต้องชนะสถานเดียว โดยเริ่มเกมเจ้าถิ่นเมืองทองที่มีกวินธรรมสัจจนันท์ ดัสกรทองเหลา ณัฐพรพันฤทธิ์ และธีรศิลป์แดงดาที่เป็นแกนหลักเดินเกมรุกบุกกดดันทีมเยือนทันที ซึ่งความพยายามก็มาประสบความสำเร็จในนาทีที่ 28 เมื่อโคเน่โมฮัมเหม็ดโดนทำฟาวล์ระยะ 35 หลาตรงกลางประตูทำให้ดัสกรทองเหลาวางบอลไปให้ธีรศิลป์ทางซ้ายก่อนป้ายกลับมาให้ณัฐพร พันฤทธิ์ไหลคืนให้ดัสกรซัดเข้าไปอย่างสวยงามทำให้เมืองทองขึ้นนำ 1-0 ถัดมาอีก 10 นาทีกิเลนผยองขยับสกอร์หนีเป็น 2-0 จากการได้จุดโทษที่คริสตินคอคูโดนริชาร์ดโบโฮโมเกี่ยวล้มในกรอบเขตโทษและเป็นแดเนียลเซกาซัดเข้าไปทำให้จบครึ่งแรกกิเลนผยองนำ 2-0 ครึ่งหลังทีมเยือนกลับมาพยายามเปิดเกมรุกเข้าใส่หวังทวงประตูคืนให้ได้แต่กิเลนผยองก็ต้านทานไว้ได้และจบ 90 นาทีไม่มีทีมใดพังประตูกันได้ทำให้เมืองทองชนะไปด้วยสกอร์ 2-0 เข้ารอบรองชนะเลิศด้วยสกอร์รวม 2-1 มาในรอบรองชนะเลิศพลพรรคกิเลนผยองจะต้องเจอกับยอดทีมจากซีเรียอย่างอัลอิติฮัดโดยนัดแรกกิเลนผยองจะต้องเป็นฝ่ายเปิดบ้านรับการมาเยือนของยอดทีมจากซีเรียและเปิดฉากมากิเลนผยองเป็นฝ่ายออกนำไปก่อนจากการที่เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาเปิดบอลจากริมเส้นหลังประตูมาให้ดานิเอลเซกาแปสวนประตูเข้าไปกิเลนผยองออกนำ 1-0 และหลังจากนั้นทั้งสองทีมก็ทำอะไรกันไม่ได้จบเกมกิเลนผยองเปิดบ้านคว้าชัยและกำความได้เปรียบก่อนไปเยือนอัลอิติฮัดมาในนัดที่ 2 พลพรรคกิเลนผยองต้องออกไปเยือนอัลเลโปรอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียมรังเหย้าของอัลอิติฮัดที่มีความจุถึง 53,200 ที่นั่งซึ่งแมตช์นี้แฟนบอลเจ้าถิ่นเข้ามาเต็มสนามโดยเปิดเกมมาเพียง 27 นาทีเจ้าถิ่นได้ประตูออกนำจากโมฮัมหมัดอัลฮาซานและประตูที่ 2 ในนาทีที่ 41 จากโมฮัมหมัดอัลฮาซานคนเดิมจบครึ่งแรกกิเลนผยองตามหลังเจ้าถิ่นอยู่ 2 ลูกเปิดมาในครึ่งหลังกิเลนผยองพยายามทวงประตูคืนและก็ไม่สามารถตีไข่แตกได้จบเกมกิเลนผยองยุติบทบาทในบอลถ้วยเอเชียไว้ในรอบรองชนะเลิศและเอาอิติฮัดเข้าชิงไปและก็สามารถคว้าแชมป์ AFC ครับมาครองได้สำเร็จและนี่ก็ถือเป็นผลงานของกิเลนผยองในอดีตในฟุตบอลถ้วยเอเชียนะครับและต้องมารอดูกันว่าการกลับมาเล่นฟุตบอลถ้วยเอเชียอีกครั้งในปี 2024 ในฟุตบอลถ้วย AFC Champions League 2 ผลงานของเมืองทองยูไนเต็ดจะไปได้สวยแค่ไหนจะไปได้ลึกแค่ไหนในปีนี้ต้องมารอดูกันนะครับ